สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนครับผม สำหรับวันนี้ ผมจะมาบอกเทคนิคดีๆนะพี่น้อง คือวิธีการ นี่พี่น้อง ถอดจานไฟง่ายๆไม่ต้องเสียเงินสักกะบาท ไม่ต้องเสียเงินสักกะบาทไม่ต้องซื้อไป ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อไอ้หัวเทียนหลอกหรือว่าอะไรมาไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ยวิธีง่ายๆเลยเทคนิคง่ายๆพี่น้องลองเอาไปทำดูเด้อ วิธีไอ้ถอดจานไฟเลื่อยยนต์นะพี่น้องนี่ ใช้ผ้านี่พี่น้อง ผ้าขอเป็นไอ้ที่แบบ ไม่มีเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยเด้ออย่ามีเศษอะไรนะ ใช่ไหม พอเป็นผ้าสะอาดชนิดนึงนะ หรือถ้าไม่สะอาดก็อย่ามีเศษอะไรนะอย่ามีเศษอะไรติด มาแล้วก็ยัดเข้าไปเลย หมุนลูกสูบก่อนให้มันลงไปสุด แล้วเราก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปให้มันได้เยอะที่สุดนะพี่น้อง แต่เอาเป็นผ้าที่แบบทนทนหน่อยนะพี่น้องอย่าเอาผ้าที่มันไหนผุแล้วนะไม่เอานะแบบนั้นนะ เดี๋ยวมันจะขาด เอาผ้า นี่อันนี้มันเป็นผ้าเช็ดหน้าผ้าขนหนูอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ผ้าขนหนูหรอกผ้าอะไรล่ะผ้าเช็ดรถเนี่ย รู้สึกว่า หรือไม่ก็เศษผ้าอะไรก็ได้เนี่ย ที่มันไม่มี เศษดินเศษอะไรติด เราก็ยัดเข้าไปเนี่ย ยัดให้ได้มากที่สุดยัดลงไป ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อหัวเทียนลงหัวเทียนหลอกหรอกพี่น้อง คือนานๆเราถอดทีอะเนาะจานไฟอะเนาะ เราก็ใช้แบบนี้เอา ยัดเข้าไป เสร็จปุ๊บก็ลองหมุนดูหมุนได้ไหม แน่นตึ๊บเลยทีนี้ มันแน่นแล้วก็ยัดลงไปอีก แล้วก็หมุน หมุนนี่พี่น้อง แต่นี้ผมหมุนดูแล้วแหละผมไปถอดดูแล้วแหละทีนี้ผมจะหมุนเข้าไง ผมจะหมุนเข้า เนี่ยแน่นตึ๊บเลย เนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วเนี่ย แน่นปึ๊บ ส่วนในอีกอันหนึ่งวิธีการถอดนะพี่น้อง วิธีการถอดจานไฟง่ายๆเลยทำคนเดียวเนาะ ก็ อย่างนี้แหละเราเอาผ้ายัดลงไปใช่ไหม เอาผ้ายัดลงไปในรูหัวเทียนมันแล้วใช่ไหม แล้วก็ขันตัวนี้ออก ขันออก ขันออก มันออกแล้วเนาะ ส่วนวิธีการถอดนะทำแบบนี้นะพี่น้อง คือเราไม่มีอุปกรณ์เนาะ เราประยุกต์ใช้เอา ใช้อุปกรณ์ที่มัน ที่เรามีอ่ะเอาที่เรามีน่ะ เนี่ยแล้วก็จับอย่างนี้พี่น้อง จับเนี้ยแต่ตามหลักก็ถ้ามีสองคนก็คือ ให้อีกคนนึงจับอย่างเงี้ย จับอย่างเงี้ย แล้วก็อีกคนนึงก็เคาะหัวมัน แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเนาะเราก็ทำคนเดียวแบบนี้เอาแต่มันก็อาจจะช้าหน่อยนะพี่น้อง เนี่ยเคาะตรงกลางเนี่ย ก็หลุดแล้วนี่พี่น้อง เนี่ยหลุดแล้วพี่น้องง่ายๆเองพี่น้อง เนี่ยแต่ระวังให้ดีนะพี่น้อง มันจะมีกิฟต์นี้อยู่เนี่ยอย่าให้มันหล่นหายนะอันนี้ ง่ายๆเองพี่น้อง ถ้าสมมุติเราจะถอดเปลี่ยนซีล พวกข้อเหวี่ยงอะไรพวกเนี้ย วิธีถอดจานไฟก็ง่ายๆประมาณนี้แหละพี่น้อง เทคนิคดีๆส่วนการเอาเข้าก็ ดูอันนี้มันนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหม เห็นร่องมันไหมเนี่ย เราก็เอาลงไว้เนี่ย เอาลงไว้อย่างนี้ แบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแบบนี้ใช่ไหม เราก็เอาลงดูเราก็ดูอันนี้มันเห็นไหม เห็นล็อกมันนั่นให้มันลงตรงกิ๊บอันนี้มันพอดี เดี๋ยวเล็งดีๆ นี่ แค่นี้เองพี่น้องนี่ เสร็จปุ๊บ ก็ขันน็อต ขันน็อตเหมือนเดิมพี่น้อง ขันให้แน่นพอตึงมือพี่น้อง ไม่ต้องเอาแน่นจนนั่นอ่ะ แน่นนะเดี๋ยวเกลียวหวานเดี๋ยว ลำบากอีกเนาะ ก็ แค่นี้เองตึงมือ ขันแค่ตึงมือพี่น้อง แค่นี้เองนี่ เสร็จปุ๊บ เราก็ดึงออก นะแค่นี้เองพี่น้อง เทคนิคดีๆพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็พี่น้องก็ลองเอาไปทำดู วิธีถอดจานไฟง่ายๆไม่ต้องไปหาซื้อหัวเทียนหรอกเสียเงินเสียทองหรอก ประหยัดด้วย ครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจอะเนาะ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สำบายดี
Okay.